สวัสดีครับ แฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ มาพบกับ Sport and Life TH นะครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาพูดถึงสถานการณ์การลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของทีมในกลุ่ม top 6 กันนะครับเพื่อนๆ หลังจากเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยกพลบุกไปเยือนกูดิสันพาร์คของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันแล้วก็โดนซัดหงายท้องกลับมานะครับ นี่คือปัญหาของไอ้ปืนใหญ่นะครับ เกมในบ้านเนี่ยอาจจะดีมากนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชนะรวดกันมาถึงเป็น 10 นัดเลยนะครับ แต่เกมนอกบ้านของอาร์เซนอลยังลุ่มลุ่มดอนดอนกับกองหลังชุดนี้นะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นงานช้างให้อูไน อเมรี่เนี่ยต้องสังคายนากันยกใหญ่หลังจากจบฤดูกาลนะครับ เมื่อคืนนี้อาร์เซนอลบุกไปเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับ ต้องบอกว่าเกมโดยรวมตลอด 90 นาทีเนี่ยเป็นอะไรที่เข็นกันไม่ค่อยขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า อูไน เอเมรี่เองวางแผนผิดหรือเปล่านะครับ ส่งอเล็กซองลากาเซตลงเล่นเป็นกองหน้าคนเดียว แล้วก็ให้ตัวที่ครองบอลดีเทคนิคดีจ่ายบอลแม่นนะครับ อย่างเฮนริก มคิทยานกับเมซุตโอซิลเนี่ย ยืนอยู่ด้านหลังของ ลากาเซต แต่กลายเป็นว่าทั้งโอซิลและ มาคิทยานช้าครับ แล้วก็โดนกองกลางของอาร์เซนอลหลายๆคนโดยเฉพาะ กานาเกเนี่ยนะครับ รวมถึงอันเดรโกเมสเนี่ยเด่นมากในการตัดเกมทำลายเกมของอาร์เซนอลทำให้ อาร์เซนอลเนี่ยโดนขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 10 นะครับ จากลูกเซตพีซแล้วก็คลุกคลิกหน้าปากประตูไปเข้าทางฟิลจากิวกายิงจ่อๆเข้าประตูไป นั่นเป็นประตูเดียวในเกมนี้ แต่รูปเกมของอาร์เซนอลมันไม่ดีขึ้นครับ แม้ ช่วงต้นครึ่งหลังนะครับอูนาย เอเมรี่จะส่ง ทั้ง โอบาเมยองแล้วก็อารอนแรมซี่ลงมาแก้เกม ก็ดีอยู่ประมาณ 10 กว่านาทีของครึ่งหลังครับ หลังจากผ่าน 1 ชั่วโมงไปเกมกลับกลายเป็นของเอเวอร์ตันอีกครั้งหนึ่ง และโมเมนตัมต่างๆเนี่ยมัน เทมาที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันเกือบหมดนะครับเจียนอยู่เจียนไปแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนลูก2เนี่ยหลายครั้งมาก โดยเฉพาะจังหวะที่เบอร์นาร์ดนะครับตัวริมเส้นฝั่งซ้ายของเอเวอร์ตันเนี่ยหลุดไปยิงจ่อๆเนี่ยรู้สึกจะครั้ง2ครั้งเลย ดีที่ยิงได้ไม่ดีพอแล้วก็ต้องชมเรโนที่ปิดมุมดีด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีลูกยิงของ ซิลฟี่ซิกุซันอีกนะครับที่ ยิงจ่อๆแต่ว่า ไปตรงตัวเรโน่ผู้รักษาประตูของไอ้ปืนใหญ่เสียก่อนนะครับ เอาละครับแม้จะโดนยิงแค่ลูกเดียวแต่ฟอร์มโดยรวมก็แย่แล้วก็ที่สำคัญแพ้อีกแล้วนะครับสำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล แทนที่จะเก็บ 3 คะแนนหรืออย่างน้อย 1 คะแนนเนี่ยก็เพียงพอที่จะขยับขึ้นอันดับ 3 แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมได้ออกโรงเตือนเพื่อนๆไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนในรายการนั่งจ้อว่า อาร์เซนอลเกมนอกบ้านไม่ดีนะครับวันนั้นเก็บ 1 คะแนนได้ก็น่าจะพอใจ แต่หนักกว่านั้นครับคือแพ้เลย สถานการณ์ตอนนี้นะครับพูดกันคร่าวๆไล่ตารางให้เพื่อนฟังคร่าวๆนะครับ นั่นก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ 32 เกมครับ 64 แต้มอยู่อันดับ 3 ถัดมาเป็นอาร์เซนอลครับแซงไม่ขึ้นครับ 32 นัดเท่ากันนะครับมี 63 คะแนน สเปอร์บวก 26 อาร์เซนอลบวก 25 ครับ ลูกได้เสียสูสีกันมากนะครับ เชลซีแซงแมนยูขึ้นมาอยู่อันดับ 5 นะครับ 32 นัดมี 63 คะแนนเท่ากับอาร์เซนอล แต่ลูกได้เสียของเชลซีบวก 21 นะครับ เป็นรองอาร์เซนอลอยู่ 4 ลูก แล้วก็อันดับ 6 คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ สัญญาถาวรของโอเลกุนนาร์โซชายังช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ชนะ 1 แพ้ 1 นะครับใน 2 นัดหลังสุด มี 61 คะแนนนะครับ ลูกได้เสียเนี่ยบวก 18 เป็นรองทุกทีมในกลุ่ม top 6 นะครับ 32 เกมเท่ากันผ่านไปทั้งสเปอร์อาร์เซนอลเชลซีและแมนยูนะครับ เกมคืนวันจันทร์นะครับ คืนพรุ่งนี้ เชลซีจะเล่นเกมนัดที่ 33 กับเวสต์แฮมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถ้า ชนะต้องชนะนะครับ ถ้าชนะ ก็จะแซงสเปอร์ขึ้นไปอยู่อันดับ 3 ที่ 66 คะแนน ถ้าชนะนะครับ แต่ถ้าเสมอจะมี 64 เท่ากับสเปอร์แข่งมากกว่า 1 นัดนะครับ จะแซงเพียงแค่อาร์เซนอลทีมเดียว นะครับ เพราะนั้นพรุ่งนี้เชลซีถ้ายังอยากจะลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบยาวๆนะครับ พรุ่งนี้ต้องชนะเวสต์แฮมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านด้วย พลาดไม่ได้นะครับ นี่คือสถานการณ์โดยรวม ส่วนโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดถัดไปเนี่ยจะเล่นกันในวัน เสาร์ที่ 13 เมษายนนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน ก็คือวันสงกรานต์และมหาสงกรานต์นั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะกลับบ้านไป ต่างจังหวัดนะครับ ไป พักผ่อนนะครับ เป็นวันครอบครัวนะครับ อัปเดตให้คร่าวๆนะครับ ทีมที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสเปอร์ ทีมอันดับ 3 นะครับณวันที่ผมทำคลิปนะครับ ทีมอันดับ 3 จะลงสนามพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมบ๊วยของตาราง เล่นกันในวันเสาร์ที่ 13 เมษายน เร็วเลยครับ 18:30 น. 6 โมงครึ่งนะครับ 6 โมงเย็นครึ่งของเมืองไทยบ้านเรา สเปอร์จะลงสนามก่อน แล้วผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่า ไม่ว่าผลของเชลซีจะเป็นยังไงนะครับ สเปอร์ ก็น่าจะชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วก็แซง ขึ้นไปอยู่อันดับ 3 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือนัดที่ 33 ของสเปอร์นะครับ ถัดมานะครับเป็นโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จะลงสนามในคืนวันเสาร์ที่ 13 เมษายนเหมือนกันนะครับ แต่เป็นคู่ดึกของวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่ง แมนยูจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ พบกับเวสต์แฮม เป็นนัดที่ 3 ภายใต้สัญญาถาวรของโอเลกุน่าโซชา ซึ่งฟอร์ม 2 นัดที่ผ่านมาย่ำแย่มากนะครับ โดยเฉพาะพอป็อกบาที่ฟอร์มดีมากนะครับ ตอนที่โซชายังเป็นผู้จัดการทีมขัดตาทัพอยู่เนี่ยนะครับ แต่หลังจากที่ได้สัญญาถาวรมากลายเป็นว่าพอป็อกบาฟอร์มก็ไม่ดี ฟอร์มแมนยูโดยรวมก็แย่ไปด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าแมนยูจะเกาะกลุ่มลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้นานขนาดไหน และอย่าลืมว่าช่วงปลายเดือนเมษาก็ยังมีโปรแกรมที่จะต้องพบกับทีมลุ้นแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับ แม้จะเล่นในบ้านก็ไม่รู้ว่าจะยันซิตี้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับปีศาจแดง หลังจากนั้นครับก็จะเป็นเชลซีครับ เชลซีเนี่ยถือว่าโปรแกรมโหดแล้วก็หนักสุดเลยนะครับในช่วงสงกรานต์กับการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าสิงห์บลูจะยกพลบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับทีมที่กำลังลุ้นแชมป์แล้วก็เป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับนำหน้าซิตี้อยู่ 2 คะแนน เพราะฉะนั้นทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีต่างจะต้องสู้กันสุดฤทธิ์เพื่อเป้าหมายของตัวเองนะครับ 1 ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยแรกของตัวเองในรอบ 29 ปีนะครับ อีกหนึ่งทีมก็ต้องต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและที่สำคัญ มาริซิโอ ซารีครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีคุมทีมเป็นปีแรกนะครับ ต้นฤดูกาลนี่ดีมากนะครับ ฟอร์มนี่เต็งแชมป์เลย นึกว่าจะมาแบบทรงเดียวกับอันโตนิโอคอนเต้นะครับ แบบคุมทีมปีแรกและชูถ้วยเลยนะครับ แต่มาไปไปมามาซารีก็ตกม้าตายนะครับ ก็ยังดีครับที่ยังได้ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับ ซึ่งก่อนที่จะยกพลมาเยือนเชลซียกพลมาเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเชลซีจะเจอกับเวสต์แฮมในคืนพรุ่งนี้ แล้วยังไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงนะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันไปครับ เด็กหงก็หวังที่จะคว้า 3 แต้มเหนือเชลซี ส่วนเชลซีเองก็หวังที่จะเก็บคะแนนจากลิเวอร์พูลได้ ไม่ว่าจะเป็นการบุกมาเก็บ 3 แต้มหรือคว้า 1 คะแนนกลับไปนะครับ จะลงแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 4 ทุ่มครึ่งครับ เจอกันแน่นอนกับ Sport and Life TH นะครับ ทัศนบันๆด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มคนนี้ครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ แฟนทีมอื่นนะครับ โดยเฉพาะเด็กผีหลายคนก็ยังแซวไม่เลิกนะครับ ตอนที่ลิเวอร์ลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับ สตีเฟนเจอราร์ดลื่นล้มครับ นะครับ ก็เป็นอุบัติเหตุในเกมกีฬาฟุตบอลก็ยังโดนแซวมาทุกวันนี้ เอาละครับ แล้วแล้วไปครับ ตั้งหน้าลุยกันต่อครับ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเข้าทางแมนซิตี้นะครับ เพราะว่าซิตี้กุมความได้เปรียบอยู่ แม้ตอนนี้ลิเวอร์จะนำหน้า 2 คะแนน แต่ว่าโปรแกรมแข่งมากกว่า 1 นัด เพราะนั้นถ้าต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับ ยังไงซิตี้ก็เป็นแชมป์ฤดูกาลนี้ แต่ลิเวอร์ก็จะสู้สุดหัวใจเพื่อเป้าหมายของตัวเองนะครับ เอาละครับ ทีมในกลุ่ม top six ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งทีมนะครับ นั่นก็คือไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ จะลงสนามทีหลังเพื่อนเลยครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้แพ้ก็ให้กับเอเวอร์ตันไปแล้วนะครับ คราวนี้อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนวัตฟอร์ดครับเพื่อนๆเป็นเกมนอกบ้าน เป็นเกมนอกบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ และแม่ก็ไม่อยากจะพูดเลยนะครับวัตฟอร์ดทีมนี้ก็ตอนนี้น่าจะหล่นไปอยู่อันดับ 10 แล้วนะครับ เพราะว่าเลสเตอร์ชนะ เอเวอร์ตันชนะนะครับ ตอนนี้แซงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำให้ วัตฟอร์ดเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับ 10 แล้วก็คืนนี้กำลังแข่งอยู่นะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย วัตฟอร์ดกำลังลงสนามพบกับวูฟแฮมตันอยู่ ซึ่งผลผมยังไม่รู้เป็นยังไงนะครับ จบเกมนี้ ก็น่าจะได้รู้กันไม่ว่าวัตฟอร์ดจะได้เข้าชิง หรือไม่ได้เข้าชิง รับรองว่าเกมคืนวันจันทร์นะครับ คืนวันจันทร์ที่จะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลเนี่ย เวลาตี 2คืนวันจันทร์ที่ 15 นะครับ อาร์เซนอลหนักแน่นอนครับ บอกเลยครับ แล้วถ้านัดนี้อาร์เซนอลยังแพ้อีกนะครับ จากที่ผมคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลได้ top 4เนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนใจนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปออกมาแล้วก่อนหน้านี้ว่าสเปอร์จะได้อันดับ 3 อาร์เซนอลอันดับ 4 แมนยูอันดับ 5 และเชลซีอันดับ 6 นะครับ เดี๋ยวถ้าเกมมันมีพลิกนะครับ ผมอาจจะต้องเอามารวบรวมทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะเพื่อนๆนะ สนุกสนุกกันแล้วเพื่อนๆทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้เช่นเดียวกัน เพราะทุกคนก็มีความรู้ใช่ไหมครับ เรามาแลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับ very good <laughs> เอาละครับ นี่คือสถานการณ์ในการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของทั้ง 4 ทีม ผมจะพยายามอัปเดตทีละนัดทีละสัปดาห์กันไปแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ตามติด นะครับ ถ้าอัปเดตหลายนัดเกินไปบางคนก็ลืมนะครับ เพราะว่าทำงานกันเยอะ เอาละครับ ทิ้งท้ายกันไว้แค่นี้แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ Sport and Life TH สนุกแน่นอนครับพรีเมียร์ลีกปีนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย